เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับTWO_ZeRo นะครับและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft เช่นเคยกันแล้วนะครับผมอยู่กันคลิปที่2นะครับและวันนี้ผมได้ลง mod ไว้มากมายเลยนะครับและ mod หนึ่งที่ผมลงก็คือ mod นี่เลย mod ปืนนะครับดูโห มีทั้งปืน pistol มีทั้งไรเฟิลแล้วก็มีทั้ง shotgun นะครับแล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้มารีวิว mod ปืนนะครับ โอเคแล้วปืนที่ผมเลือกใช้นะครับก็เป็นปืนในเนี่ยมันบอกไว้เลยว่าLegendary Rifle from the game Fortnite มันบอกไว้เลยว่ามาจากเกม Fortnite ก็คือนี่เลย SCAR ผมได้ craft ไปแล้วนี่แล้วมันไม่ใช่ว่ามีปืนแล้วเราจะยิงได้เลยเราต้อง craft กระสุนด้วยและกระสุนเนี่ยต้องใช้ scrap ไม่ใช่ scrap
<laughs>
ใช้ตั้ง 6 อันแล้วก็ Explosive Powder นี่ใช้ตั้ง 1 อันนะครับไอ้นี่เราก็ต้องไปหาจาก ปากกระเป้านะครับไปเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่า พวกเรามีอยู่นะครับเดี๋ยวลองเอามา craft ก่อนก็ได้อะและอีกอย่างที่ผมลงด้วยก็คือ mod เพิ่ม stack นะครับได้เป็น100 อันเนาะ มันจะได้ไอ้นี่หน่อย โอเคผม craft มาแล้วตอนนี้ผมก็มีกระสุนอยู่12นะครับแต่ว่าปืนเนี่ยมันไม่เหมือนกับธนูนะครับยิงแล้วหมดเลยนะครับคือเก็บมาไม่ได้นะครับไปเดี๋ยวพวกเราแล่นเรือไปเกาะใหญ่เลยแล้วกันจะได้ไปหาปลากระเป้าด้วยคือตอนนี้ผมลง mod ไว้ค่อนข้างจะเยอะถ้ามันมีตรงไหน lag ผมก็ ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามัน mod เยอะเนาะมันก็ lag โอเคประมาณนี้ กำลังดีสวย นี่รู้ดีแล้วผมก็ลง mod หมวกไว้ด้วยดู โห อยากเท่เลยครับตอนนี้ที่จำเป็นมากๆคือของในทะเลคือจำเป็นทุกอันอ่ะตอนนี้ที่ผมลง mod อ่ะทุกอย่างในทะเลตอนนี้จำเป็นหมด อันนี้โอมเผาอะไรอ่ะ
เผา gunpowder
ใช่ผมลง Better Jar ไว้ด้วยก็คือเวลาใช้อะไรเกี่ยวกับน้ำผึ้งที่เป็น honey เนี่ยครับมันจะได้แก้วตอบแทนด้วยไม่ว่าจะกินหรือว่าเอาไปเป็นเชื้อเพลิงอะไรมันก็จะ drop แก้วมาให้ด้วยนะครับไม่ใช่แก้วสิกระจก
ฟัน
มันจะ drop กระจกมาด้วยเหมือน
ฟันนะ
refund นะประมาณนั้น แล้วก็มีพวกเน็ตเนี่ยครับลง mod net ให้มันเก็บได้เยอะขึ้น แล้วก็ลง mod ของในทะเลพวก clay พวกทรายพวก scrap อะไรพวกนี้นะครับก็ ลง mod ให้มัน spawn เยอะขึ้นเนาะ มันจะได้ฟาร์มง่ายขึ้น โหไม่มีใกล้ๆเลยอ่ะ มันก็จะมีก็ต้องย้อนกลับไปอ่ะ เอาไงดีย้อนไปไหมมันอยู่ตรง
อืมได้หมดครับ แล้วเพื่อนร่วมทีมเราหายไปไหนกันหมดครับคุณ หกคนแม่งหายไปไหนหมดเนี่ย
เขาหายไปหมดเลยเขาไม่มาเล่นกับพวกเรา
แย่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 
นี่แล้วก็มีถังมารีดนม
โอ้ my gosh
โอ้ my god CH
เอ้ยไม่ที่
<laughs> เราเล่นนะเราเล่นหยอก
ตัดออกตัดออกตัดออก
ตัดอะไรนี้มันก็แค่ชื่อ แล้วตรงข้างหลังเนี่ยผมได้ขยายพื้นที่เพิ่มไปแล้วนะ เดี๋ยวรอทำพวกฟาร์มหรือว่าอะไรพวกนี้ดูดิ ผมมีไม้กับพลาสติกเยอะเลยโอ้โหเอาซะใหญ่เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ลองไปดูดิ
โอ้ ใหญ่จริง
ไง จุใจ
ใหญ่จริง
โอเคเรามาถึงเกาะกันแล้วเดี๋ยวไปหาปักเป้ากันดีกว่าเดี๋ยวจะได้ลอง test ปืนหน่อย แต่มันจะมีอีหลามนะ
เอาไทเทเหรอครับ
โอ้ยนี่มันหมาปู่นี่ว่า ลองสักสองนัด โป้ง
หมาปู่หมูป่าเหรอ
ยังไม่ได้ reload ยังไม่ reload นี่ต้องมีการ reload ด้วย โอ้ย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 
ผมเปิดเพลงลิขสิทธิ์มาหาคุณแล้ว
อย่าคุณอย่า ผมไม่อยากใช้กระสุนเยอะไงมัน
มันลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงกระสุนสิ
เออนั่นแหละมันลิขสิทธิ์ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนขิด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์
โอ้โห
Fortnite เนี่ย
โอ้ย กระเด็น อะ
ว้านักยกมาแล้ว
กระเด็นไปนู่นเลย พี่ <laughs> ท่านผู้ชมดิ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาหัวพวกนี้ไปทำเป็นเชื้อเพลิงไม่ใช่เชื้อเพลิงเชื้อกันทำน้ำมัน ปากกระเป้านายอยู่ไหนเราอยากลองปืนกับนายจังเลย แต่ว่าก่อนนี้ไม่มีโชคร้ายไม่เจออะไร แบบนี้ไม่เอานะ ร้องไห้นะ เหมือนก่อนนี้จะ มีไหมอ่ะ ไม่เจอเลยอ่ะ ร้องไห้ไม่มีแน่เลย ร้องไห้แหละไม่แป๊บ แล้วครับเป้าไปไหนเนี่ยอยากลองปืนกับนายจังเลยปั๊บนี่ไงพูดถึงมาปั๊บมานี่มานี่ ยิง นี่ดองเลยโหย ถ้ามาเก็บกระสุนคืนได้นี่มันวิลิกูดมาก เนี่ยท่านผู้ชมปืนมันก็จะประมาณนั้นนะท่านผู้ชม พานี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็แค่มารีวิว ปืนเนาะก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าผมลงมอด ปืนไว้นะเดี๋ยว part หน้าๆก็จะใช้มันด้วย ก็จะได้ล่าพวกสัตว์ หรือว่าฆ่าอะไรพวกนี้ได้ง่ายหน่อยผมก็ต้องใช้เวลาหาพวกทรัพยากรเนาะในการเอามาทำเป็นกระสุนเพราะมันต้อง ใช้เยอะหน่อยแล้วกระสุนมันยิงแล้วยิงเลยมันเก็บไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมกลับเรือก่อน โอ้ โห บักปะ บักปะเนี่ยอย่าบักนะขอร้องล่ะ
บักเรียบร้อยฮะ
จริงปะ
ไม่จริง
จริงนี่ที่มันบักเนี่ยมันเหวี่ยงสักขนาดเนี้ย
โอ้
อย่าบักแล้ว เดี๋ยวก่อนมันติดตรงไหนอะติดอะไรอะ ไม่ติดอะไรเลย
ไม่เห็นติดอะไรเลย
เอ้าบักอะไรกันโอ้
สมอถอดแล้วนี่
บอกแล้วว่ามันติดอะไรอ่ะ วุ้นเรือยาวเกิน
อืมมันบั๊กอะคุณ
ไม่นะบักอีกแล้วโอ้โหบักทีนี่คือ ลำบากมากเลยท่านผู้ชม มันก็อ๋อ ตรงนี้มั้งถ้าบักทีคือต้องขุดอ่ะโอเคอ่ะพายแล้ว
บั๊กอะไรอะบั๊กตรงไหนอะ
มันติดมันเป็นโขดหินเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
ขุดทีเดียวหายเลยไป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 ตกใจนึกว่าต้องรื้อหมด โห
ลืมหมดนี่อื้อหือจะอัศจรรย์แบบวันนั้น
จีจีฮะรื้อหมดนี่จีจีเลย
ลืมหมดก็อัศจรรย์แบบวันนั้นไงคุณ
เฮ้ยเลี้ยวผิดด้าน นี่ดูเวลานะผู้ชมดูมุมขวาล่างเนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ย ได้กระจกมาด้วย
ว้าว
สุดเฟี้ยวไปเลย อันนี้มาค่อนข้างจะเยอะเยอะไหมไม่เยอะหรอก
เย โอ้ตายแล้ว
ไป ปิดท้ายด้วยการ ล่าฉลามดีกว่า เอาสมอลงมาไหน
ป่ะป่ะ
ฉลามอยู่ไหน
โอ้นู่นท้ายเรือ
นี่อยู่ท้ายเรือเลย ปิดด้วยการเอาปืนไป
น้องลาม น้องลามอยู่ท้ายเรือคุณลองล่าแบบ
ยิงฉลามหน่อยดีกว่า
third person ดูดิ
ไม่เอาอะไม่ถนัดอะ
โคตรโคตรยากอ่ะ
นี่ ฉลามจะเอ๋ อ้าวแล้วพอมาหลังเรือแล้วเองก็ล่อไปหน้าเลยรอแล้วก่อนอย่าพึ่ง
อุ้ย ผม แป๊บแป๊บผมออกซิเจนจะหมด
คุณโอม นี่ ผมขอยิง
ขอเทปืนหน่อยฮะ
ปังปังปัง อ้าว
เอ้าคุณกระสุนหมดเลย
โอ้โห โคตรโหดนิ้วแม็กเดียวตายเลยโอมโอ้โหอย่างตึง
ใช่หรอ
ไม่มันเจ็บมากแล้วอะ
อืมเรายิงไปตั้งนัดหนึ่งแล้วอะก่อนหน้านั้นเราก็ยิงไปตั้งสามนัด
เก่งเจ็บมาก ดูดินัดเดียวตายเลยโอมไม่หนุกเลยอะคุณโอมทำอะไรกับฉลาม
โอ้ ก็นิดหน่อยอะนะอืม
ไม่หนุกไม่หนุกเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอฉลามสปาวเดี๋ยวเอาอีกสักตัว
เหลือตัวเป็นของขวัญวันคริสต์มาส
ไม่คิดมันอะไร ของขวัญวัน
ของขวัญวันตาเอีย
ปีใหม่ ไม่ตลกนะคุณ อะไรขึ้นปีใหม่ทั้งทีผมก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญนะครับขอให้มีความสุขมากๆขอเจอแต่สิ่งดีๆนะครับทุกคนเลยที่เข้ามาดู
โอ้ แล้วผมอะ
ขอบคุณจริงๆครับ
แล้วผมอะผม
ก็ คุณด้วยไงโอมก็ขอให้คนมีความสุขเยอะๆใช่แล้วขอบคุณท่านผู้ชมจริงนะครับที่ทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ได้
เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ
ก็ถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับ อย่างซึ้งเลย
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว <laughs>
อย่างซึ้งเลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวรอฉลาม เกิดกันดีกว่า ดูดีท่านผู้ชมเนี่ยมีหมวกเต็มเลย
ตลกดิ
หมวกอันเนี้ยโคตรตลกเลยท่านผู้ชมดูนะ ไอหมวกไซตามะเนี่ย
แหน หัวโล้นอะนะไอ้หมวหัวโล้นอะ
เดี๋ยวดูนะเนี่ยมีผมใช่ไหมพอใส่ปุ๊บโลน
อ่ะ
โอ้ยเป็นโลนเลย
<laughs> หัวหมู
ไม่เห็น
ลืมใส่
นี่ไงหัวหมูอุ้ยทำไมหมูไม่มีตาวะ
เออหมูไม่มีตาตัวเล็ก
หมูไม่มีตา เฮ้ยได้บวกอันนี้มาด้วยคุยอันนี้น่าจะเท่ เฮ้ยนี่ไงโอมเราได้หัวฉลามมาแล้ว
อ๋อ เฮ้ยขึ้นเรือไม่ได้เฮ้ยฉลามมา จอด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 
เห็นปะ โอ้โอมดูเรากดโอม <laughs> มี
จอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ได้ ผู้ชมดูนี่ดิโห
ไหนไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
มาดิมาดิเอาอยู่ไหน
มาท้ายเรือฉลามอยู่ท้ายเรือ
เลยนี่เราจะเผื่อมันเป็นมิตรกับเราเดี๋ยวเอ็งต้องดูเอ็งต้องดู ไม่อย่างชอบเลย
โอ้โห
นี่
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
ดูดิคือตัว เกือบเท่าของจริงเลยไหมมันดูเล็กกว่า ไปเนี่ยเราใส่หัวนี้แหละไปล่อฉลาม ไหน
อาอยู่ไปไหนแล้วว่า
ไหน นี่ไง
เฮ้ย ตกใจก็ยิงมึงนะ
<laughs> อย่าตกใจอ่ะ นี่ไงเราหามาหานายแล้วฉลามเพื่อนรัก
นี่ไงตัวจริง
นี่
อ่ะตายแล้วเหรออ่ะตายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
อ่ะ
อุ้ยท่านผู้ชมแรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
ผมยิงก่อนไปทั้งสองนัดคุณ
อย่างแรงเลยท่านผู้ชม โหปืนนี่ก็จริง
ซ้ำศพซ้ำศพ
มันไฟ
แฟนมันร้อนแรงห้ลังไป
เจอแล วโอ เค แล้วก็เอาพวกอันนี้ไปทำน้ำมัน โอ้ยเอาเผลอกิน น้ำผึ้งมาใส่ เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออ
กับ Raft part ที่2เนาะ part นี้ก็ได้ลงไว้ mod ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
หางคุณดุกดิกด้วย
ถ้าท่านผู้ชม ชอบ mod ไหนเดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อ mod ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับว่าผมโหลด mod ไหนไว้บ้างนะครับก็ไปดูหากันได้สนใจ mod ไหนก็ไปโหลดกันนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แป๊บนึงไม่ดัง